มาค่ะ วันนี้นะคะบีก็อยู่กับ Xpander Cross HEV นะคะ ทั้งสองสีนะคะ กับสีขาวและสีเงิน ให้ดูเลยค่ะว่าสีไหนที่คุณชอบมากกว่ากัน พร้อมกับชุดแต่งรอบคัน และก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เน้นความปลอดภัยแน่นเลยนะคะ เริ่มต้นสำหรับคันสีขาวก่อนเลยนะคะ กับตัว Xpander Cross HEV สีขาวพร้อมแต่งโลโก้สีดำนะคะ ตัดกับสีขาวลงตัวเลย พร้อมกับกระจัง วี ไอ พี นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโลโก้มิตซูให้เป็นสีอะไรก็ได้ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีโครเมียมเลยนะคะ ให้ความหรูหรามากขึ้นนะคะ พร้อมกับตัวชุดแต่งไรเดอร์นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นทรงยอดฮิตนะคะ เป็นทรง วี หนึ่ง พร้อมเล่นแถบสีฟ้านะคะ ให้มัน match กับตัว HEV ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ เราก็จะมีในเรื่องของการติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ประสานงานร่วมกัน แล้วก็ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ เล่นแถบสีฟ้านะคะ แล้วก็มี ไรเดอร์ตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ นี่มาถึงด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ามีในเรื่องของการติดตั้งสเกิร์ตนะคะ ท่อคู่เหลี่ยมนะคะ ทรงนี้เป็นทรงที่ฮิตที่สุดนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะคะ และยังไม่พอคันนี้นะคะ แต่งเต็มเลยนะคะ เน้นความสะดวกสบายมากขึ้น ก็มีประตูท้ายไฟฟ้านะคะ นี่เปิดแบบ smooth มากนะคะ พร้อมกับด้านในนะคะ ที่มีจอนะคะ ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ตอนนี้ สิบสาม นิ้วนะคะ เป็นจอที่ชัดที่สุดนะคะ มีการรับประกันให้ สอง ปีด้วยนะคะ ทำให้คนแถว สาม ก็สามารถมองเห็นได้ แล้วก็ในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ก็สามารถปิดได้หลายรูปแบบนะคะ ซึ่งทั้งจอกล้อง สามร้อยหกสิบ หรือประตูท้ายไฟฟ้ารับประกัน สอง ปีด้วยนะ มาถึง สำหรับคันของ Xpander Cross HEV สีขาวคันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้บีให้มาชมนะคะ ว่าจอขนาด สิบสาม นิ้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ค่ะ ลูกค้าจะมองว่าบางทีมันบังหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้บังสายตานะคะ บอกเลยว่าดูแล้วสบายตามากนะคะ แล้วก็สามารถเล่นได้หลายรูปแบบ อ่า สีขาวเป็นยังไงคะ ว่าสวยแล้ว เดี๋ยวมาดูสีเทาบ้าง สำหรับสีเทาคันนี้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของการ เอ่อ แคมปิ้งนะคะ ลุยมากขึ้น ลูกค้าติดในเรื่องของแหลกหลังคามากขึ้นนะคะ แต่สังเกตลูกค้าเลือกกระจังเดิมนะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ ที่เป็นสีเงินนะคะ สำหรับลูกค้าคันนี้ค่ะ ชอบความหรูหรานะคะ แต่ก็ยังให้ความสปอร์ตโดยการติดชุดแต่งรอบคันที่เป็น Rider วี หนึ่ง เหมือนกัน แถบฟ้าเห็นไหมคะ สีเงินก็แต่งสวยมากเหมือนกัน นี่ เหมือนกันค่ะ คันนี้ค่ะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน นี่ค่ะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือจับนะคะ อันนี้ลูกค้าขอเลือกเป็น Kevlar นะคะ นี่ก็ให้ความสปอร์ตดูเท่เหมือนกัน นี่ มาถึงด้านหลังต่อค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าทรงท่อคู่เหลี่ยมเป็นทรงที่ฮิตจริงๆนะคะ และคันนี้พิเศษนะคะ ลูกค้าเลือกประตูท้ายแบบเตะได้ นี่ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อย่างที่บอกบีบอกก่อนถ้าสมมติว่ามีน้องหมาน้องแมวอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะคะ นี่ แล้วก็ภายในค่ะ ก็มีการติดตั้งในเรื่องของพรม วี ไอ พี ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีดำตะเข็บฟ้านะคะ ให้ match กับตัว HEV มากขึ้นนะคะ ถ้าสังเกตอันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ จอเหมือนมาตรฐานเดิมๆนะคะ แต่ว่าใช้งานง่ายมากขึ้นนะคะ กับจอ Android นะคะ นี่บอกเลยว่าคันนี้ให้ความ smooth มากขึ้นนั่นเอง ขออีกทีนึง นี่ smooth ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่บีแนะนำนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแต่งสไตล์ไหนก็สามารถเลือกแบบได้เลยนะคะ แล้วก็ นี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ อันนี้จะเป็นความยาวร้อยคูณร้อยหกสิบนะคะ จุของจุอะไรได้เยอะมากนะคะ จะมีสองขนาดคือร้อยคูณร้อยหนึ่งกับร้อยคูณร้อยหกสิบนะคะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆเพิ่มเติมอีกทีสำหรับจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ ก็จะเป็นจอเหมือนมาตรฐาน ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่ชอบจอที่มีขนาดใหญ่ก็แบบนี้ได้เลย ก็ถือว่าลูกค้าน่าจะชื่นชอบนะคะ ชอบสีไหนก็ยังไงคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะ และยังไงถ้าลูกค้าที่ชอบ Xpander นะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่ หรือว่ากำลังจะซื้อก็ติดต่อบีที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด ห้า สี่ สี่ ห้า เก้า ได้เลย ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษดาวเริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งจัดเต็ม หรือว่าจะเรียกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง ห้า ปี แล้วก็พิเศษแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีให้ด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะบอกเลยว่ามีรถเด็ดๆ แน่ๆนะคะ กับตัว Xpander ยังไงรอชมกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ